สวัสดีค่ะ ตัวเล็กลูกผเหลิมครูผู้ช่วยโรงเรียนเสริมทักษะการนวดไทยอุดรธานีค่ะ สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะเฮาก็สิเรียนนวดเท้าตามสไตล์ของโรงเรียนเสริมทักษะการนวดไทยอุดรธานีเนาะค่ะ มาติดตามกันเลยค่ะว่าเทคนิคการนวดเท้าของโรงเรียนเสริมทักษะการนวดไทยอุดรธานีสิเป็นแบบใดมาเบิ่งกันเลยค่ะ
โอเค เข้าใจตรงนี้แล้วนะลูกเนาะ อันดับแรกลูกต้องตรวจอุปกรณ์ ว่าในกะละมัง มีอาจารย์ใหญ่มีแป้ง มีอย่างครบบอมีแอลกอฮอล์บอหยิบลูก แป้งอันใด แอลกอฮอล์คืออันใดหยิบให้ครบลูกหยิบกะละมังยกขึ้นมาลูกหยิบกะละมังยกขึ้นมาแล้วก็สำรวจเบิ่งผ้ามีสองผืนยังผ้านวดเท้ามีสองผืนยังผ้าเช็ดตัวผืนใหญ่ยังคือเขาจะต้องให้มันครบเด้อลูกด้าพอเสร็จเรียบร้อยก็วางลง พอวางเสร็จเรียบร้อยมาเบิ่งอีกว่ามีเก้าอี้วางเท้าลูกค้าบอ มีเก้าอี้วางเท้าลูกค้าเนาะลูกเนาะแล้วเก้าอี้ที่หมอนั่งเด้อลูกด้าต้องมีพนักพิง ต้องมีพนักพิง ถ้าไม่มีพนักพิง ลูกลองนั่งตัวเตี้ยเอาตัวพนักพิงออกไป เอาตัวพนักพิง เรานั่งตัวเตี้ยลูกลองนั่งตัวเตี้ย นั่งตัวเตี้ยแล้วบัดนี้ลูกลองเอาขามูขึ้น เอาขามูขึ้น มันจะทำให้ลูกปวดหลัง ลูกลองดึงไป ลูกลองดึงไป คือพวกนี้แม่เฮ็ดวิจัยตอนที่เฮ็ดปอโทนะลูกทุกอย่าง เพราะฉะนั้นถ้าพอมีพนักพิงเนี่ยลูกปัญหาตามมาคือหมอจะปวดหลังอ่ะไปนั่งเก้าอี้ที่ถูกต้องของเฮาไปที่ลูกนั่งเก้าอี้ที่ถูกต้องของเฮาเวลานั่งเก้าอี้ตัวนี้คือกัน ก้นจะไม่พิงเข้าไปพนักเก้าอี้ ก้นจะเลื่อนออกมา นั่งถูกต้องคือหลังต้องหยังลูก หลังตรงอกหยังอกผาย ไหล่ผึ่ง นมตั้ง หน้าแป้น ยิ้มหวานขมแมวท้องขมิบก้น บัดนี้ขาข้างนึงจะเหยียบมาทั้งหน้า อีกข้างนึงจะตะลุกไปทั้งหลัง ยืดตัวเองขึ้น มันจะนั่งยืดยืดลูก แต่ว่าอย่าเสือบ่ต้องไปเสือคนอื่น เบิ่งเจ้าของให้นั่งสบายเด้อลูกด้านั่งให้มันสบายที่สุด ยกมือใส่หน้าอกพูดว่า ขออนุญาตสัมผัสร่างกาย บัดนี้ถ้าในคนที่นอนอยู่เนี่ย ถ้าเป็นลูกค้าจริงเนี่ยลูก เราจะปิดสหสลังสีปิดทวารีเพราะลูกค้าต้องการมาอย่างต้องการมาพักผ่อน แต่อันนี้เป็นหมู่กันเขากับอย่างลูกเป็นครูให้ซึ่งกันและกันเขาก็เลยบ่ปิดเพื่อที่จะเพื่อนจะได้ดูด้วย เนาะลูกเนาะเพื่อนจะได้ดูด้วย อันต่อมา หยิบผ้าเช็ดตัวผืนใหญ่ปิดขวาง อย่าสะบัดใส่หน้าลูกค้าเด้อลูกด้าปิดขวาง ปิดทั้งขวาง ไม่วางบนเก้าอี้บ่ปิดแขนลูกค้าบ่ยั้งทั้งสิ้นลูก วางลง ขี้เป็นแปน ขี้ผ่าเป็นแปน ขี้ผ่าเป็นแปน พอขี้ผ่าแปนเสร็จเรียบร้อย อันต่อมา ผ้าเช็ดตัวผืนเล็ก วางขวางที่ตักตัวเอง วางขวางที่ตักเจ้าของเฮ็ดไปเทื่อละอย่างลูก ปิดให้ถึงหัวเข่า ยืดเจ้าของขึ้น ผืนต่อมา วางเฉลียงสามเหลี่ยมให้ตรงที่จุดกำเนิดของเส้น ยืดเจ้าของขึ้นดีๆ สามเหลี่ยมต้องตรงจุดกำเนิดของเส้น ยืดเจ้าของ อย่าเล่นกันลูกจุดกำเบิ่งว่าสามเหลี่ยมอยู่ตรงจุดกำเนิดของเส้นบอ คนสวยถ้ามัวทำอย่างอื่นบ่เข้าใจลูกจับสามเหลี่ยมอยู่ตรงจุดกำเนิดของเส้น ให้มันตรงจุดกำเนิดของเส้น เฉลียงผ้า คนงามถ้าหนูมัวหยิกๆอยู่มันก็ต่อบ่ได้แม่บอกแล้วว่าถ้าแม่บอกจุดกำเนิดของเส้นก็คือจับใส่หยัง จับให้ตรงจุดกำเนิดของเส้น ให้มันตรงจุดกำเนิดของเส้นไม่งั้นหนูจะเลี่ยนซ่าลูก มันจะอยู่จุดกำเนิดของเส้น อันต่อมาเอามือยกขาลูกค้าทั้งสองข้างห้ามแยกขา ห้ามแยกขา ขาจะต้องไปด้วยกัน แล้วก็อย่าลอกคนอื่นลูกเพราะเรียนพร้อมกัน ยืดเจ้าของขึ้นดีๆส้นเท้าลูกค้าถ้าจะให้นั่งง่ายจะอยู่ที่สี่ของเรา ให้ตรงอยู่หัวเข่า ถ้าว่าตรงหัวเข่าหนูจะปวดเอวสุดๆให้ตรงกับหัวเข่า สามเหลี่ยมจะต้องอยู่ตรงจุดกำเนิดของเส้นยืดเจ้าของไว้ เปิดผ้าขอเปิดข้างเดียวกันมันจะเบิ่งง่าย จับกางเกงเปิดขึ้นสูงเว้าพร้อมกัน สูงเท่าไหร่ยิ่งดีเบี้ยวตัวออกทั้งข้าง แล้วก็ดึงลง แล้วก็เปิดขึ้นอีกสูงเท่าไหร่ยิ่งดี ดึงลงสอง ดึงจับดึงสองข้างลงสองเอาพับขึ้นอีก สูงเท่าไหร่ยิ่งดี เน็บเข้าไปให้ถึงขอบ บัดนี้สังเกตขอบกางเกงเนี่ยลูก มันจะไปรองที่ขาลูกค้าขาลูกค้าจะไม่กดทับกับ ขอบพนักเก้าอี้ มันจะไม่เจ็บ จำไว้นะลูกนะ ทุกอย่างแม่ทำมันจะมีความหมายหมด บัดนี้ถ้ากางเกงขากางเกงที่พับนะลูกไม่รองขอบเก้าอี้ขาลูกค้าไปกดทับกับขอบเตียงเนี่ย มันจะเกิดอาการเจ็บ ลูกค้านอนดนน่ะมันจะเกิดอาการชา จะเจ็บแต่ถ้ามันมีผ้ารองรับเนี่ยมันจะทำให้ไม่เจ็บ เพราะฉะนั้นคนที่ถือนางอยู่นะลูกพิจารณาอย่าเชื่อและอย่าทำตาม แล้วก็เบิ่งว่าสิ่งที่แม่ให้น่ะสิ่งที่โรงเรียนเสริมทักษะการนวดไทยอุดรธานีให้น่ะมันใช่หรือไม่ใช่ เดี๋ยวลูกนะเพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ย โรงเรียนเสริมทักษะการนวดไทยอุดรธานีก่อนที่เสือเอาลงมาสอนพวกลูกเนี่ยแม่จะทำการวิจัยก็คือ60คนถึงจะเอามาพูดได้ว่าใช่หรือไม่ใช่ เข้าใจความหมายบ่บัดนี้ลูกลองเบิ่งว่าลองดึงขากางเกงออกจากพนักเตียงแล้วก็ลองเอาขาลองทับลงเบิ่ง แล้วบัดนี้ลองเอากางเกงเน็บขึ้นไป บัดนี้บ่ต้องไปเชื่อ อย่าเชื่อคนอื่น เดี๋ยวลูกด้าเชื่อในสิ่งที่ตัวเองกำลังจะทำ เราเขาจะได้อธิบายให้กับไผถูกลูก อธิบายให้กับลูกค้าฟังถูกว่าทำไมถึงต้องทำแบบนี้มันมีเหตุและมีผล เห็นยังบ่สันว่าจ่ายเงินเพิ่มเด้อ แล้วก็เปิดทางนั่นคืนคือเก่าลูกเปิด สูงเท่าไหร่ยิ่ง
ดี
เอี้ยวตัวเองออกทั้งข้างลูกมันจะมาถึงนมเจ้าของแล้วก็ดึงลงแล้วก็พับขึ้นอีก สูงเท่าไหร่ยิ่งดี อย่าสักแต่เฮ็ดลูกถ้าสักแต่เฮ็ดผู้ใดก็เฮ็ดเป็นลูก แล้วก็เอาขอบมันไปวางหยัง ขอบกางเกงไปวางที่พนักเก้าอี้เพื่อไว้มันหยังไม่ให้เก็บลูกค้า พอเสร็จเรียบร้อยไปที่เนี่ย ยังบ่เฮ็ดหยัง มันจะทำความสะอาดก่อน เอามือวางเพื่อที่หยิบกระปุกแอลกอฮอล์ หลังมือวาง5หลังมือวาง4และ1มือหนึ่งไปหยิบกระปุกแอลกอฮอล์ขึ้นมา วางที่มือ เปิดฝาวางที่มือ อย่ารีบ มองในสิ่งที่เจ้าของกำลังเฮ็ด หยิบกระปุกแอลกอฮอล์หยิบสำลีขึ้นมาปิดฝา แล้วก็ไปวางลง คนสวยมือไม่ออกจากลูกค้า ขอมือข้างเดียวกันแล้วมันจะทำง่าย ขอมือข้างเดียวแล้วจะวางง่ายไม่ได้ฟังต่อ ถนัดมือใดกัน ถ้าถนัดมือขวาไปที่นี่ลูกทำไมต้องเอากระปุกแอลกอฮอล์ไปวางด้านซ้าย ลองเอากระปุกแอลกอฮอล์มาวางด้านนี้ดู สอดใต้นะแม่บอกว่าอย่ายกอะไรข้าม มืออย่าออกจากลูกค้า เห็นเรายังที่นี่นะลูก แม่ถึงไม่บอกแต่แรกเพราะอย่างเพราะจะให้วิเคราะห์วิจัย เอาหยิบกระปุกแอลกอฮอล์ขึ้นมาใหม่ หนูเห็นเรายังหนูเสียเวลาเปลี่ยนอย่างลูก เปลี่ยนมือจับสำลีเปิดฝา แล้วก็หยิบ ปิดฝา จำไว้ที่นี่นะ อุปกรณ์ที่ใช้จะต้องวางฝั่งที่เรา มือเฮาถนัดที่สุด เพื่ออย่างเพื่อมันจะได้ไม่เสียเวลาไผลูกเสียเวลาพวกลูกแม้จะเสีย1 นาทีมันก็กินเวลาเราลูกนึกถึงรถเมล์ต่างประเทศลูกถ้าเขาปิดประตูแล้วเขาไม่เปิดรับเราเลย แม่นบอ แม่จะเป็นคนสไตล์ค่อนข้างจะออกต่างประเทศเดี๋ยวลูกด้าอ้าว พอวางเสร็จเรียบร้อยอย่าลอกลูกอย่าพึ่งกระทำ มือยังหยังอยู่ มือยังวางอยู่ที่
สี่
4 และ 1มือที่จับสำลีจับสำลีให้แน่น จับสำลีให้แน่นยืดตัวเองขึ้นดีๆ มือที่ไม่มีสำลีดันฝ่าเท้าทั้งสองข้าง ยืดเจ้าแองขึ้นดีๆ บอลอกบอกอบเลื่อนเก้าอี้ออกให้มันถนัด เลื่อนเก้าอี้ออกให้ถนัด ผู้ใดรำคาญก็บ่ต้องเรียนแค่นั้นลูก แม่นบ่ ถ้าเฮาเล่นเฮาก็ได้เล่น ยกสำลีขึ้นไปวางที่สี่สันหน้าแข้ง กดแห้งๆ แล้วก็เว้าพร้อมกัน
สันหน้าแข้งถึงโป้
เหยียดขาลงต่ำๆ
สันหน้าแข้งถึงโป้ง
ตุ่มนอก
ตุ่มนอกถึง
หยุด หยุด เส้นตะตุ่มอยู่ตรงไหน ขอเป็นข้างเดียวกัน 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 สันหน้าแข้งถึงโป้งไหม
สันหน้าแข้งถึงโป้ง สันหน้าแข้งถึงโป้ง ตุ่มนอกถึงชี้ ตุ่มนอกถึงชี้ ท้องน้อยถึงกลาง
ท้อง
ท้องน้อยถึงกลาง ตุ่มในถึงนาง ตุ่มในถึงนาง
ลำไส้ใหญ่
ส่วนตรงถึงก้อย
ควรเป็นขาใด ลำไส้ใหญ่ส่วนตรงถึง บัดนี้ถ้าหนูมักขานี่ บัดนี้หนูก็จะขวงกับไผลูก เราก็จะขวงกับหยังลูก กับเพื่อน เอาไหม เอาไหม ตั้งสติ ถ้าหนูเป็นสเต็ปมันจะรู้จักหยังลูก รู้จักจบ ไป สันหน้าแข้งไหม
สันหน้าแข้งถึงโป้ง สันหน้าแข้งถึงโป้ง ตุ่มนอกถึงชี้ ตุ่มนอกถึงชี้ ท้องน้อยถึงกลาง ท้องน้อยถึงกลาง ตุ่มในถึงนาง ตุ่มในถึงนาง ลำไส้ใหญ่ส่วนตรงถึงก้อย
อ้าว หยุดอยู่ก้อย ต่อเลย จกเข้าไปตามร่อง กำกำปั้นเข้าไป ลงไปลึกๆ หูถึงหูฝั่งตรงข้าม ยืดตัวเองขึ้น
หูถึงหูฝั่งตรงข้าม
ไปก็ อกสวยถึงหู
อกสวยถึงหูฝั่งตรงข้าม
เว้าตามแม่
อกสวยถึงหู
แล้วก็ลองต่อมา อกสวยถึงตา
สวยถึงตา
ฝั่งตรงข้าม เสียงเพราะ อ้าว บัดนี้ฟังเด้อลูกเด้อ ร่อง แต่ละร่องจะเป็นเขตสะท้อนของตรงนั้น บัดนี้ถ้าเราจกอยู่แค่นี้แสดงว่าเราถึงเขตสะท้อนของกล่องเสียงบ่ เอาฟังไหมลูก ร่องของนิ้วก้อย เอาเบิ้งร่องนิ้วก้อย จะเป็นเขตสะท้อนของหูชั้นใน เบิ่งว่ามือหนูลงไปนิ้วโป้งหนูลงถึง หูชั้นในบอ แล้วก็ดึงขึ้นมา แล้วมาทับตรงร่องมันจะเป็นเขตสะท้อนของหูชั้นนอก ไปร่องต่อไป ลงไปลึกๆ ลงไปลึกๆ ลงไปให้ถึงกลาง นิ้วโป้งลงไปจนถึงกลาง มันถึงจะเป็นร่องของเขตสะท้อนของทรวงอก บัดนี้ถ้าหนูอยู่แค่นี้ ถึงทรวงอกบ่ ทรวงอกจะอยู่ไหน ร่องกลมๆของระหว่างนิ้วชี้นิ้วกลางและนิ้วนาง คนสวย ถ้ามืออยู่เฉพาะแค่นี้ แสดงว่าหนูถึงทรวงอกไหม ถ้าทรวงอกนิ้วโป้งหนูจะต้องลงไปอย่างลูก ลงไปลึกๆ ให้ลงไปถึงกลาง เอาหนูเบิ้งไปนิ้วโป้งหนูลงถึงกลางบ่ หนูเบิ้งไปนิ้วโป้งเจ้าของน่ะลงถึงกลางบ่ กลางอยู่ไสลูก ปลายนิ้วโป้งลงไปมันถึงกลางลูก กลางอยู่ไสลูก คนสวยกลางอยู่ไส หนึ่งกลางสี่อยู่ไส เอาหนึ่ง หนึ่งอยู่ไส หนึ่งกลางสี่ของหลังเท้าอยู่ตรงไหน ไล่หนึ่งกลางสี่อยู่ตรงไหนลูก เอาหนึ่งกลางสี่ ไล่ลูก วันนี้จะเพิ่งเฮ็ดหนึ่งกลางสี่อยู่ตรงไหนหลังเท้า บัดนี้แม่บอกว่า สำลีจะต้องเช็ดลงไปจนถึงกลาง แล้วก็เลี้ยวเบิ่งมือเจ้าของว่าสำลีนิ้วโป้งหนูน่ะมันลงไปถึงกลางบ่ กลางอยู่ไสลูก กลางอยู่ไส เอาไล่หนึ่งกลางสี่ไหม หลังเท้าหนึ่งกลางสี่ไหม
กลางสี่
คนสวยฟังเด้อลูกเด้อมันบ่งบอกถึงตัวหนูเด้อลูกเด้อ แสดงว่าหนูอธิบายไม่เข้าใจ เพื่อนถึงทำไม่ถูกต้อง เอาลุกขึ้นไหมหนึ่งกลางสี่อยู่ตรงไหน บ่ซันแม่สอนไหมเด้อลูกเด้อ
หนึ่งกลางสี่
บัดนี้แม่บอกว่าให้เอาสำลีปลายนิ้วโป้งน่ะ ลงไปจนถึงกลาง เดี๋ยวเบิ่งมือเจ้าของมาลงถึงกลางจริงบ่ เอาเฉพาะนิ้วโป้งไม่ได้เอาสี่นิ้วลง ยืดตัวเองขึ้นดีๆ มือจับให้ถนัด ตีนลูกค้าอย่าเก่ง มือจับให้ถนัด ถ้าลงถึงกลาง ฟังเด้อ ตีนลูกค้าจะแอ่นไปด้านหน้า ลงไปลึกๆ โน้มตัวเอง ดึงขึ้นมา มันถึงจะเป็นเขตสะท้อนของสิ่งที่กำลังพูด เอาลองนิ้วก้อยพร้อมกันไหม ยืดตัวเองคืน มือจับให้ถนัด มือจับให้ถนัด โน้มตัวเองไปทางหน้าดีๆ อย่าลอก เอานิ้วโป้งสอดลงไป ตีนลูกค้าต้องกระดกเข้าหาตัวเอง มูกระดกเข้าทันที เลื่อนไป เลื่อนนิ้วโป้งลงให้ถึง เอานิ้วโป้งลงให้ถึงส่วนของการทรงตัวของหูชั้นใน นิ้วโป้งจะต้องลงไปถึงหยัง ถึงกลาง คนสวยสาเหตุที่นิ้วโป้งหนูไม่ลงถึงกลางเพราะว่าหนูไม่เอาร่องมันชนกัน หนูเอาร่องมันขึ้นไปชน เอาร่องไปชนปั๊บ ตีนมันจะหยัง ตีนมันจะแอ่นไป แล้วก็ดึงขึ้นมาไปที่เนี่ย ดึงขึ้น แล้วก็บอกว่าอย่าเพิ่งไปเร็ว มันยังอยู่ที่การทรงตัวของหูชั้นใน หูชั้นใน หูชั้นใน สู่หูชั้นนอก ทับลง ไม่ต้องลงไปถึงฝ่าเท้า ทับเฉพาะร่อง เอาไปร่องต่อไป ยืดตัวเองคืน จับให้มันถนัด มือจับให้ถนัด มือน่ะจับตีนให้ถนัด โน้มตัวเองดีๆ ยืดเจ้าของดีๆ ลงไปลึกๆ มือจับตีนให้ถนัด แขนไม่ตึง แขนไม่ตึง แขนบ่ตึง แขนไม่ตึง จกลงไป กำกำปั้นสอดลงไปลึกๆ มือจับตีนให้ถนัด มือจับตีนให้ถนัด มือไม่ได้รองส้นเท้า จับให้มันถนัด ไปสอดลงไปลึกๆ แขนไม่ตึง แขนบ่ตึง โน้มตัวเองมาทางหน้า ดันปลายตีนให้งอ ตีนตั้งตรงๆ เอาลงไป กำกำปั้นแน่นๆ ดึงคืน แล้วก็บอกว่า อกสวย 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 ถึงหูฝั่งตรงข้าม นิ้วจะบ่งอ นิ้วโป้งจะไม่งอ นิ้วโป้งจะต้องแอ่น เอาลองต่อไป ลองต่อไป ยืดตัวเองขึ้นดีๆ ตั้งตีนให้ตรงกับเจ้าของดีๆ กำปั้นหักเข้าไปทั้งหน้าอกเจ้าของ กำกำปั้นใส่หน้าอก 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 แล้วก็อย่าเบี้ยวมือ เอาลงตรงๆ โน้มตัวเองใส่ตีน บ่เบี้ยวตัวเอง ตีนจะบ่เบี้ยวไปทั้งข้าง กำกำปั้นใส่ฝ่าเท้า จกลงไปลึกๆ แขนบ่ตึง แขนไม่ตึง แขนไม่ตึง กำกำปั้นใส่ฝ่าเท้า เอานิ้วโป้งสอดลงไป ยืดตัวของคืนยืดตัวเองมาทั้งหนาแขนไม่ตึง สาเหตุที่หนูเฮ็ดบ่ได้คือแขนหนูตึง แขนไม่ตึงหนีบขี้ตะแลเขาเอาโน้มตัวเองมากำกำปั้นใส่ฝ่าเท้า กำกำปั้นใส่ฝ่าเท้า อย่าบอกลูกขึ้นมาเฮ็ดคือกัน กำกำปั้นใส่ฝ่าเท้า เอาจกลงบัดนี้ จกนิ้วโป้งลงไปลึกๆเอาดึงขึ้นมา อกสวยถึง
สวย
ตา ฝั่งตรงข้าม
ฝั่งตรงข้าม
ไปลองนิ้วโป้งบัดนี้ กำกำปั้นหนีบขี้ตะแล แขนตึงแขนบ่ตึง แขนบ่ตึงอย่าลอกหนีบขี้ตะแล ตั้งตีนลูกค้าตรงหน้าเจ้าของ หนีบขี้ตะแล เอาจกลงไปลึกๆเสียงเพาะถึงตาฝั่งตรงข้ามแล้วก็มาอีกครั้งหนึ่ง
ตรงข้าม
มาอีกครั้งหนึ่งเสียงเพาะ มือจับให้ถนัด มือจับให้ถนัดสอดลงไปลึกๆสอดลงไปลึกๆเสียง
เสียง
ขี้ตะแลบ่ทาง เสียงเพาะ
เพราะ
ถึงตาฝั่งตรงข้ามเบ้านำ
ตรงข้าม
ไป อกสวย
สวย
ถึงตาฝั่งตรงข้าม
ฝั่งตรง
ยืดตัวเองคืน อก เอานิ้วโป้งต้องลงไปชนนิ้วโป้งต้องชน ชนนิ้วโป้งต้องชนหลายๆมันถึงจะได้ผลไป อกสวยถึง หูฝั่งตรงข้าม หู ถึงอย่างงอนิ้วมันที่ถือเล็บ แอนนิ้วนิ้วต้องแอน อก หู ถึงหู ฝั่งตรงข้ามสำลีข้างบีบดีดเม็ดมะขาม แขนตึงๆบัดนี้ บ่ต้องไปสนใจขานั่นบีบแขนตึงๆ หู ถึงขมับ
หูถึง
แขนตึงๆ ไป หูถึงขมับ
ขมับ
ตาแขนตึงๆถึงเอาสี่นิ้วมาบีบเมิด สี่นิ้วมาบีบนิ้วถึง
ถึง
ขมับ
ขมับ
ตาถึงโพรงอากาศหน้าผากแขนตึงๆ
ตา โพรงอากาศหน้าผาก
จุดความดัน ก้านคอก้านคอ ก้านสมองถึง โพรงอากาศหน้าผากจำบ่ได้บ่ต้องจำ จำบ่ได้ต้องจำ เบาไม้ก้อยถึงขมับ
ขมับ
นางแขนตึงๆพิงเก้าอี้ไป
นาง
ชันหัวเข่าขึ้นสูงๆถึง
ขมับ
ไปต่อ
นางถึง
หยุดก้อยไหม ก้อยจะเป็นเขตสะท้อนของหู หูถึงขมับ
บีบเม็ดมะขาม
ก้อยหูถึงขมับ
นิ้วต่อไปสอดตามนิ้ว ขันจำบ่ได้ให้แม่บอกเว้าหยัง
บีบ
แม่ให้เว้าหยังเป็นนิ้วของมันไปเลยถ้าจำบ่ได้นะบ่ต้องไปเว้า
นาง บีบเม็ดมะขามกลาง บีบเม็ดมะขาม
บีบแน่นๆชันขาขึ้นดีๆไปเห็นอีกครั้งนึง
บีบเม็ด
ยืดตัวของดีๆขาไม่ลง
บีบเม็ดมะขามโป้ง
ยืดเจ้าของเดี๋ยวจะปวดหลัง
ชี้ บีบเม็ดมะขาม
กลาง
ไปเบิ้งถ้าแม่มีถ่ายคลิป เอา
เม็ดมะขาม
แล้วก็หักนิ้วลงยืดตัวเองคืนก้อยถึงสี่ เอาสี่นิ้วกดใช้สี่นิ้วกดสำลี
กลางถึงสี่ โป้งถึงสี่
ยืดตัวเองขึ้นดี
โป้งถึงสี่กลางถึงสี่ก้อยถึงสี่
ๆสกปรกจริงๆ สกปรกจริงๆหนึ่ง
สกปรกจริงๆหนึ่ง
สกปรกจริงๆสอง
ยกขึ้นสูงๆสอบตั้งดีๆยกขึ้นสูงๆยกขึ้นสูงๆมันจะไม่เมื่อยตัวเอง
สกปรกจริงๆหนึ่ง สกปรกจริงๆสอง
นิ้วโป้งไม่ออกจากส้นเท้า ฟังไหม ขอสำลีอีกรอบนึง มันถ้าเข้าใจมันจะอยู่แค่1 นาที อย่าเพิ่งเฮ็ดเอง มือวางสี่และหนึ่งหยิบกระปุกเบ้า มือวางสี่และหนึ่งหยิบกระปุกเปิดฝา วางมือ หยิบสำลีปิดฝา อย่าลุกลี้ลุกล้นวาง ดัน ไปพร้อมกัน สันหน้าแข้ง
สันหน้าแข้งถึงโป้ง
สันหน้าแข้งถึงโป้ง
ตุ่มนอกถึงชี้ ตุ่มนอกถึงชี้
ท้องน้อย
น้อยถึงกลาง
ท้องน้อยถึงกลาง ตุ่มในถึงนาง ตุ่มในถึงนาง
ลำไส้ใหญ่ส่วนตรง
ลำไส้ใหญ่ส่วนตรง ก้อย ลำไส้ใหญ่ส่วนตรงถึงก้อย
จก ก้อยและนาง ก้อยและนาง
ก้อยและนาง
จกลงไปลึกๆยืดตัวเองคืนก้อยและนาง
ก้อยและนาง
นางและกลางต่อเลยกันจำเขียนสะท้อนของอวัยวะอะไรไม่ต้องไปใส่
กลางและชี้
กลางและชี้
ชี้และ
จำอวัยวะได้ก็ใส่ลูก
โป้งและชี้
แต่เวลาเรียนจริงแม่จะใส่ เขียนสะท้อนให้นำ
ชี้และ
กลาง
กลาง
กลางและนาง
แล้วก็บีบเม็ดมะขาม
บีบเม็ดมะขามก้อย
ขึ้นเบิ่งเช็ดแอลกอฮอล์แม่ยังล้างแม่ยังยากสำนีลูกขึ้นเบิ่งเอา
เม็ดมะขาม
แม่นบ่
ดีดเม็ดมะขามชี้
ถ้าเขาบ่เก่งอีหลีเนี่ยบอกเลยว่านวดเท้าเนี่ยอันตรายนะลูกนะนวดเท้าเนี่ยอันตรายสุดๆนะลูกนะ ถ้าไม่เข้าใจเนี่ยอันตรายสุด
มะขามชี้ ดีดเม็ดมะขาม
ๆต่อไปหัก
ดีดเม็ดมะขาม
นางดีดเม็ดมะขามก้อย
ก้อยถึง
ก้อยถึงสี่กลางถึงสี่
ขนาดเช็ดแอลกอฮอล์ยังมีแห้งสำนีแมันบ่ คันเข้าใจสิมีแห้งสำใดแมันบ่
ถึง
และจะไม่เจ็บเด้อลูกเด้อถ้าเจ็บคือไม่ใช่
ถึงสี่
ถ้าเจ็บคือบ่แมนจำไม่ขึ้นใจ
ก้อยถึงสี่
สกปรกจริงๆยกขึ้นสูงเท่าไหร่ยิ่งดี
สกปรกจริงๆหนึ่ง
ไม่ต้องลงไปไกลอยู่เฉพาะส่วนเท้าลูก
สกปรกจริงๆสาม สกปรกจริงๆหนึ่งสกปรกจริงๆสองสกปรกจริงๆสาม
ลูกเดี๋ยวเบิ่งสำลีดูขนาดเสร็จจากรอบแล้ว เห็นบ่แหล่บ่เอายองเจ้าของหนึ่งสองสาม
ออนซอนเจ้าของ
เวลาบอก เฉพาะแค่เช็ดแอลกอฮอล์ยังสำลี
สำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปเฉพาะเช็ดแอลกอฮอล์นะคะ เบิ้งลูกค้าเทคนิคการเช็ดแอลกอฮอล์กันยิ่งยากเพิ่มนี้เทคนิคการนวดจะยากกว่าไหนถ้าผู้ใดสนใจเรียนอยากรู้ลึกรู้จริงก็ต้องมาเรียนโรงเรียนเสริมทักษะการนวดไทยอุดรธานีนะคะค่าเรียน 4,500 บาทเท่านั้นเบอร์
นวดเท้านี่ใจบ่
บ่ได้จ่ายค่ะ
อืม
จ่ายแค่4,500เท่านั้นได้ทั้งนวดเท้านวดไทยนวด oil หรือนวดเอียงต่างๆ ทุกอย่างที่ เป็นนวดนะคะ 4,500 จบครบในราคาเดียว เบอร์โทร 0872213884 แล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง0986326387 ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์พร้อมกด Subscribe ให้โรงเรียนเสริมทักษะการนวดไทยอุดรธานีนำเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ 1 2 3ออนซ่าเจ้าของนี้
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย